กับข้าวเย็นหมดแล้ว เดี๋ยวกลับมาก็ต้องอุ่นใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายทานบะหมี่จะหมดแล้วนะ ทานข้าวกันหรือยังคะ บ่ายโมงกว่าแล้วคงทานกันละมั้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายอิ่มแล้ว กินขนมครกต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มันแข็งอะ ไม่กินไม่ได้ มันกินนะ
สวัสดีค่ะ
ข้าวหลามมันแข็งละ
สวัสดีค่ะ มันตากลมไง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามามีความสุขความเจริญ เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ การงานเจริญก้าวหน้า ค้าขายเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ให้กำลังใจคุณยายกันนะคะ สวัสดีค่ะ โทรศัพท์ชาร์จอยู่เหรอแม่
อืม
ไม่กินข้าวเหรอ นอนต่อหลับเลย
เนาะ อ้าว
เรียกแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะคุณยายทาน <laughs> คุณยายทานผัดบะหมี่ผัดหมดแล้วหมดชามแล้ว
ไปกินนมโคกละ
ตอนนี้กินน้ำโค้กต่อนะคะขอบคุณค่ะ
กิน
ขอบคุณที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ นอนห่มผ้าหลับ
อ้าว
มันก็อ้าวก็เห็นออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ
บ่ายโมงกว่า
3 วิธีแก้ปัญหาเมื่อคิดเมนูอาหารไม่ออก 1. ถามอินเทอร์เน็ต วันนี้กินอะไรดี